สวัสดีค่ะ เซลเดือน ฮอนด้าอุบลนะคะ วันนี้เดือนจะมารีวิวรถยนต์ Honda HR-V รุ่น EL สีขาวมุกนะคะ ให้ชมกัน คันที่จะมารีวิววันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตพี่อุ๋ยนะคะ ในการรีวิวรถให้ชมกัน เดี๋ยวเดือนจะพาเดินดูรอบคันนะคะ ว่ารถคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมบ้างค่ะ เดี๋ยวพาดูทั้งภายนอกภายในเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านนอกกันเลย ด้านนอกนะคะ สำหรับฟิล์มที่ติดตั้งให้นะคะ จะเป็นฟิล์ม 3M เกรดเซรามิก S Edition นะคะ รอบคันจะอยู่ที่ 80% บานหน้าจะอยู่ที่ 60% ค่ะ ติดตั้งในส่วนของคิ้วกันสาด ชุดตกแต่งข้างประตูนะคะ จะอยู่ด้านล่าง ตอนนี้รถอยู่ในโหมดไฟฟ้านะคะ ก็จะค่อนข้างเงียบ เดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระท้ายกันบ้างค่ะ ฝากระโปรงท้ายของรุ่น EL ก็จะเปิดปิดแบบไฟฟ้าให้แบบนี้นะคะ ปรับตั้งระดับสูงต่ำได้ แล้วก็จะมี ปุ่มปิดให้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะก็จะเป็น เวลาที่เราเอาของในรถเสร็จแล้วค่ะ เราสามารถกดปุ่มนี้แล้วเดินห่างจากตัวรถ รถก็จะล็อกให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะไม่มียางอะไหล่ให้นะคะ จะมีเป็นชุดเป่าลมยางฉุกเฉินแทน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในค่ะ ประตูหลังทั้งซ้ายและขวานะคะ ก็จะมีปุ่มล็อกเด็กให้ตรงนี้นะคะ ถ้ามีเด็กๆเดินทางไปด้วยในรถ เราดันสลักลงด้านล่างแบบนี้นะคะ เด็กๆจะไม่สามารถเปิดประตูจากด้านในได้ จะเปิดจากข้างนอกได้อย่างเดียว ถ้าไม่ใช้งานก็ดันกลับขึ้นด้านบนได้เลย ฝาประตู ซ้ายและขวาจะมีช่องวางขวดน้ำให้นะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นภายในค่ะ ด้านหลัง เข็มขัดนิรภัยมีทุกจุดตำแหน่งที่นั่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเวลาที่เรามองออกไปข้างนอกนะคะ อันนี้จะเป็นข้อดีของฟิล์มเซรามิกค่ะ เวลามองออกไปข้างนอกจะค่อนข้างใส รุ่นนี้ก็จะมี Honda Lane Watch ให้นะคะ ตรงนี้ จะเป็นกล้องส่องภาพมุมอับสายตาทางด้านซ้ายมือ ตอนนี้นะคะ เครื่องยนต์ก็จะติดแล้วนะคะ เครื่องยนต์ทำงานแล้ว อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปดู ห้องโดยสารตอนหน้ากันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ภายในห้องโดยสารตอนหน้านะคะ เบาะก็จะเป็น เบาะหนังสีดำแบบนี้เลย ตัดเย็บด้วยด้ายสีขาว เบาะจะปรับแบบแมนนวลนะคะ
ฟังดังอย่างน้อยมีอะไรอยากบอก ทาสแมวทั้งหลายรู้จัก
อันนี้ก็จะเป็น
อาหารแมวที่ชื่อว่า
พวงมาลัยค่ะ แล้วก็มาตรวัด
อาหารแมวคานิว่าครับเราเป็นอาหารแมวที่ได้มาตรฐานอาโฟจากประเทศสหรัฐอเมริกา ไม่ใส่ข้าวโพดและกลูเตน
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาของมาตรวัดเรือนไมล์ของเรานะคะ
มีประโยชน์ทานแล้ว เข้าแมวสุขภาพดีเราย้ำกันบ่อยมากๆเลยใช่ไหมครับ
เรา หน้าจอ TFT ของเราตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเมนูไหนโชว์ ก็สามารถเลือกได้เลย
อาหารแมวคานิว่าครบตามเงื่อนไข รับฟรีทันที
นี่ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็น ตัวนี้ค่ะ โอเค ถัดมาค่ะ มาที่หน้าจอเครื่องเสียง ระบบแอร์ค่ะ มี USB ให้ 2 จุดนะคะ ตำแหน่งเกียร์ เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮค่ะ โหมดการขับขี่ แล้วก็ระบบช่วย ลงทางลาดชัน อันนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะ กล้องหน้าจะเป็นกล้องของ Modulo สำหรับหน้าจอเครื่องเสียงของเรานะคะ ก็จะเป็นกล้องถอยหลังด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องถอยหลัง สามารถปรับมุมมองได้ 3 ระดับค่ะ แล้วก็จะเป็น Honda Lane Watch นะคะ ตัวนี้ ก็เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ ก็จะมีภาพโชว์ให้ดูที่หน้าจอ หน้าจอของเรานะคะ ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอหลัก จะมีวิทยุ FM AM ค่ะ USB iPod การเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการ เชื่อมต่อบลูทูธค่ะ แล้วก็สามารถกดโทรหา คนที่เราอยากโทรหาได้เลยค่ะ แล้วก็แอปพลิเคชันตัวนี้จะเป็นเมนูที่เอาไว้สำหรับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆ ใช้งานง่ายค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะรถอยู่ใน โหมด EV โหมดนะคะ ถ้ารถอยู่ในโหมด EV โหมดก็จะมีสัญลักษณ์ EV ตรงนี้ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดือนก็พาเดินดู ภายนอกรอบคัน แล้วก็ภายในรอบคันกันแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากเข้ามาชมรถนะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม Honda อุบลของเรา ทั้งสาขาในเมืองแล้วก็สาขาห้วยคุ้มเลยนะคะ หรือถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์นะคะ มาสอบถามข้อมูลกับเดือนได้เลย เดี๋ยวเดือนส่งข้อมูลให้ทางไลน์นะคะสำหรับวันนี้เดือนต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ